บอลลูนนะคะ สวยนู่น บอลลูนศีขรภูมิจ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่หก วันที่หกใช่ไหมเออ มันมีถึงวันที่สิบ วันที่สิบจะมีกาแฟนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะบอลลูนศีขรภูมิ เมื่อกี้ไปถ่ายนะเอเอ ที่ที่เอน้ำมานะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วสองลูกนะคะ อีกลูกหนึ่งยังนอนอยู่ยังไม่เป่านะคะ เอฟ ซี นะคะ อีกลูกหนึ่งยังไม่เป่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป่าให้ดูนะคะ เดี๋ยวยายจะตั้งกล้องไว้ดีกว่า ยายจะเดินเข้าไปอยู่ในบอลลูน เดี๋ยวยายจะเข้าไปอยู่ในบอลลูนเด้อ เดี๋ยวยายจะเข้าไปอยู่ในบอลลูน ยังไม่ได้เคยเข้าไปอยู่ในบอลลูนเลย
เออนุกวิ่งเลยแหละ
นี่นะคะ เอฟ ซี บอลลูน มันก็จะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะ ขึ้นสูงไปเรื่อยๆ อีก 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 เดี๋ยวยายจะไปเดิน เดินเข้าไปในกล้องนะ เอฟ ซี สวัสดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วย ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะคะ สวยไหมล่ะ สวยไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนล ยังไม่ขึ้นอีกลูกหนึ่งนะคะ ยังไม่ขึ้น สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ลูกหนึ่งยังไม่ขึ้นนอนนอนอยู่ในพื้นดินอยู่เลย ข้างหน้าไฟดับ ข้างหน้าไฟดับนะ เอฟ ซี ยุงก็เยอะนี่ ยุงก็เยอะจังเลยนะยุง โอ้ สวัสดีทุกคนค่ะ งานบอลลูนศีขรภูมิจ้า
นี่ไอ้ตรงห้องน้ำ
ตอนนี้รถเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะ ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลย มีอยู่คนเดียว เดี๋ยวยายจะแนะนำให้ดูมีเพลงมันๆไม่รู้มันชัดหรือเปล่ายายไลฟ์ครั้งแรกนะนี่ เพราะว่าที่นี่ยายขึ้นไปไลฟ์คอนเสิร์ตแล้วมันไลฟ์ไม่ได้ ยายเคยมาไลฟ์คอนเสิร์ตแล้วมันไลฟ์ไม่ได้นะตอนมีงานคอนเสิร์ตน่ะยายมาไลฟ์มันไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวยายจะเข้าไปดูว่ามันชัดไหมโอ้ชัดอยู่ เอฟ ซี ชัดอยู่ ทุกทีนะ มันมันไม่ได้เลยคอนเสิร์ตมามาเล่นยายไลฟ์ไม่ได้เลยนี่เล่นตรงนี้แหละ แต่มันไลฟ์ไม่ได้ให้จับได้ด้วยเอาน้ำอะไร
โอ้ เออพี่เคสอะอะไรไม่รู้ยายยายพี่เคสอะไรไม่รู้
มา มาน้องแม่มาบ่นะอ้าวแม่ลูกมาทำอะไรเขาให้ยายไปจับได้นั่นน่ะคุณเดเดี๋ยวยายจะไปจับให้ดูเด้อเขาให้ยายไปจับได้เมื่อวานเด็กมาจับเยอะแยะเลยแต่ยายไม่กล้าเข้าไปจับ <laughs> กลัวการ์ด เมื่อวานเขาปล่อยทั้งหมดสี่ลูก เขาจะเปลี่ยนสีตลอดนะ เอฟ ซี ปลาหมึกมันยังไม่ปล่อยนะวันนี้ วันวันแรกจะมีแต่การ์ตูนเห็นไหมคลิปยายมีแต่การ์ตูนคลิปวันแรกอะ สวัสดีทุกคนจ้า เครื่องเสียงเด็กเล่นอ่ะโอ้โหดังชัดถึงนี่เลยดังดีมากเครื่องเสียงเด็กเล่นอ่ะ เครื่องเสียงเขามีแต่ดังเพราะเลยอ่ะ
แม่อยากไปซื้อของเล่นเขา
สวัสดีทุกคนจ้า เครื่องเสียงของเด็กเล่นนะโอ้โหดังถึงนี่เลย นู่นตรงไฟสวยๆนู่น มีชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนมี อะไร อ่าบ้านผีสิงมีโอ้ยหลายอย่างนะคะ เอฟ ซี ของเด็กเล่นน่ะ เอากลับละบอก คือกลับเร็วแท้ ไปผู้ใหญ่มากับผู้ใหญ่บอกอ๋อผู้ใหญ่จ้ะ <laughs> วันนี้ผู้ใหญ่
ไประบายสีมา
อ๋อไประบายสีมาผู้ใหญ่บ้านอยากเตี้ยบ้านยายเนี่ยเพิ่นพาเมียเพิ่นมาซื้อของ พาเมียมาซื้อของกับอันลูกหลานเพิ่น บ้านยายนะผู้ใหญ่บ้านยาย ผู้ใหญ่บ้านยางเตี้ยเพิ่นพาลูกหลานมาเต็มคันรถเลยเพิ่นจะเมื่อแล้วนี่ เมื่อแล้วนี่ ยายก็จะกลับเหมือนกันแหละ เดี๋ยวจะโทรหาเสือก่อนว่า <coughs> พากันมาถึงไหนแล้ว เดี๋ยวยายโทรหาเสือเด้อยายจะได้รู้ว่าเขามาถึงไหนแล้ว เอฟ ซี รอฟังเสียงเสือ อยู่ไหนคะถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วคะ ถึงไหนแล้วคะ ถึงถึงไหนแล้ว ฮะ
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไม่รู้ได้ไงถามเสือสิว่าถึงไหน
ถึงไหนพี่เสือ สุวรรณภูมิ
สุวรรณ ปาด ไอ มามามาเข้าเข้าเข้าทุ่งกุลาร้องไห้ยัง
ยังยังไม่เข้าสุวรรณภูมิถึงไอ้ต้นไม้ไร่ข้าวโพดอะไรเนี่ย
อ๋อ ยังยังไม่ถึงบ้านพี่คน เอฟ ซี ละเอ่อ เอฟ ซี ที่เรามาเหรอ
ยังยัง
ยังไม่ถึงบ้านป้า เอฟ ซี ใช่ไหม
ยังยัง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ยายกำลังไลฟ์สดอยู่บอลลูนนี่เข้ามาดูให้หมิวเข้ามาดูบอลลูนเร็วหมิวมาดูบอลลูนเร็วลูกเนี่ยกำลังไลฟ์สดดูบอลลูนอยู่เนี่ย เนี่ยมาดูบอลลูนแล้วลูกดิหมิวดูบอลลูนดูบอลลูน เห็นไหมบอลลูนเห็นไหมนั่น เข้าไปในช่องอ่ะ ไลฟ์สดดูบอลลูนอยู่นี่ เออเดี๋ยวคอยเสเจ้าเบิ้ง
ที่ไหน
ฮะ นี่เด้นี่ กำลังปล่อยสองลูกเอง อยู่นู่นนู่นนู่นอยู่ในคลิปก็มียังไม่ได้ปล่อย เข้ามาดูในไลฟ์สดยายสิ เมื่อกี้ก็ไปไลฟ์อ่างเก็บน้ำ ฮะ
ไม่ได้ดูดูก็ เอฟ ซี ดูไปด้วย
โอเค โอเค นั่นบอลลูนนั่นเออเพิ่นเบิ่งแน่นั่น
จ้านี่ไงสอง
เออสองโลดสองโลด สวยเนาะ กำลังขึ้นสองลูกวันนี้ยังไม่มีปลาหมึกขึ้น ยังไม่มีหมีขึ้น มัน
ยาย ยายกินข้าวกับอะไรหนูหิวข้าวแล้ว
ฮะ
ยายยายจะเลี้ยงอะไรข้าวหนูหนูหิวข้าวแล้วเนี่ย
โอ้ยบือดอกแนวกินนะหาแต่เงินมาบือดอกแนวกินเต็มอยู่
หนูไปกินหมูกระทะได้ไหมอ่ะ
หมูกระทะแถวนี้บ่มีมีมีแต่ไอ้นั่นน่ะ อ่ามีแต่ชาบู มูลหมูกระทะไปกินในเมืองเนี่ยเป็นกินบุฟเฟ่หัวละร้อยไว้สามร้อยสี่สิบน่ะ ซีฟู้ด
ถ้าแต่ยายเลี้ยงหนูกินได้หมดชาบูก็ได้
จะมาทันไหมเขาจะปิดร้านแล้วอ่ะ
ไม่ทันวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
โอ้ย พวกเจ้ามีเงินเดือนเจ้าต้องเลี้ยงยายสิ ค่อยไม่มีเงินเดือนจะให้คนไม่มีเงินเดือนมาเลี้ยงเนาะ เดือนละหกร้อยก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ยายมีเงิน สู่วัยไงยายมีเงินตั้ง
มันยังไม่ถึงวันเลย วันที่สิบนู่น
หนูไม่ได้เป็นพนักงานหนูจะมีเงินเดือนอะไรหนูไม่ใช่พนักงาน
เออ ให้ เอฟ ซี เบิ่งบอลลูนเดินน่ะนี่เสือพาไปกำลังมา เอฟ ซี นั่น
หนูไลฟ์สดอยู่โอเคแค่นี้แหละ
โอเค โอเค นี่ข่อยก็ไล่อยู่นี่ ข่อยจะลงไลฟ์แล้ว ฮะ ยาย
โอเคพี่เดี๋ยวเจอกัน
ยายจะลงไลฟ์แล้ว สวัสดี เอฟ ซี จ้า สวัสดีค่ะ คุณเดสวัสดีจ้า อันนี้ยังไม่ปล่อยเลยนี่ เขาจะปล่อยตอนไหน เขาจะปล่อยวันละสี่ลูกทุกวันน่ะ เอฟ ซี เขาจะมีเวลา มันเพราะว่ามันใช้แก๊สเนาะนั่น ถ้าเดินเข้าไปข้างในมันมันไลฟ์สดไม่ได้นะ มัน มันเบลอร์มันไลฟ์ไม่ได้ ยายก็เลยไม่ละไม่เดินไปนะ ลงไลฟ์ถึงจะไปไปได้ไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยได้อยู่ ไปถ่ายคลิปโอเค แต่ถ้าแบบ ไลฟ์สดเอาไปไม่ได้เลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี่ก็แค่นี้ก็เด้อสวัสดีทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลในเด้อจ้า